สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Cooking นะครับ วันนี้เรามาสอยมะพร้าว ไปทำขนมไข่มดกันนะครับ เดี๋ยวดูที่ ไม่แก่จัดจนเกินไป ไม่อ่อนจัดจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราทำการฝอยก่อนอ่ะ ฝอยมะพร้าวไปทำหัวขนมกันนะครับ หัวขนมไข่มด
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเราได้สองลูกก็เต็มที่แล้ว เดี๋ยวไป ปอกเปลือกอะไรแล้วก็เดี๋ยวขูดกันเลย นี่ดินฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมวันนี้ครึมๆก็ประกาศพายุ ตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบ ท้องฟ้าวันนี้ก็ครึม นะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานมาแล้ว นี่พวกหมาทั้งนั้นเลย นี่ได้มาแล้วครับ เราได้มะพร้าวกึ่งแก่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่อ่อน กำลังดี เดี๋ยวเราปอก แล้วก็ขูดกัน นี่ครับมะพร้าวสดๆจากต้นนะครับ นี่เราทำขนม ของเดือนสิบนะครับ ขนมไข่มด ที่ท่านชมไปแล้วเป็นขนมไข่ปลา วันนี้เราทำขนมไข่มดนะครับ ซึ่งจะเอาพร้าวที่กึ่งแก่นะครับ ไม่จัดจนเกินไปเนี่ยไปเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บ ทำเป็นหัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราตอกกันดูได้ว่าเนื้อในดีหรือเปล่า จะได้ขลอยใหม่ ปุ๊บ อืมกำลังดีนะครับเนี่ย น้ำสะอาดมากๆเลยไปกินก่อน อืม หวานมากๆเลย นี่มะพร้าวเบานะครับ คือถ้าเราได้มะพร้าวเบาขนาดนี้เดี๋ยวเราไปขูด เวลาเราจะผัดหัวของขนมไข่มดนะครับ มันหวานมันหอมนะครับ อืม ตากล้องเอาหน่อยไหม หวาน สุดยอด มาครับ เรามาขูดมะพร้าวกันก่อนเลยครับ นี่มะพร้าวกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราขูดมะพร้าวสองลูกแล้วก็ พาไปเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บนะครับทำเป็นหัวขนมของ ขนมไข่มด นะครับ มีไข่ปลาไข่ปลาออกไปคลิปแรกแล้วนะครับ นี่เป็นขนมไข่มดนะครับ ครับเราก็มาเคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คนให้มันหนึบ แล้วก็เอามะพร้าวลงไปที่เราขูดไว้นะครับ แล้วก็คนกวนให้มันออกเหลืองทองนะครับ ผัดให้แห้ง นะครับ นี่กวนอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เคี่ยว มะพร้าวแก่กับ น้ำน้ำตาลนะครับ ทำขนม เทศกาลเดือนสิบ ออกมาเป็นยังไงติดตามกันนะครับ นี่ครับไม่ออกเหลืองทองอย่างนี้เลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าหัวของมันที่เราผัดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เม็ดมะม่วง บดหยาบนะครับลงไป มาครับ มาปั้น ขนม ไข่มดกันต่อนะครับ นี่คือมะพร้าวนะครับ กำลังดีไม่แก่ แล้วก็ไม่อ่อนขนาดพอดีนะครับยิ่งได้มะพร้าวน้ำหอมยิ่งดี นี่กำลังปั้นนะครับ นี่นะครับ ปั้นเคร่งอย่างนี้เลยครับเนี่ยได้มาเป็นลูกอย่างนี้ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะครับ นี่เป็นไส้มะพร้าวที่เราผัด นะครับ พอเย็นปุ๊บเราก็มาปั้นเป็นลูก อร่อยมากนะครับ นี่คือหนึ่งใน ขนมบุญสารทเดือนสิบนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย นะครับ ขนมไข่มด นี่นะครับ แดง กำลังสวยเลยครับเนี่ยคือผัดจนให้ออกสีเข้มสีทองอย่างนี้เลย นะครับ นี่ก่อนที่จะลงจากเตาก็ ใส่เม็ดมะม่วงป่นนะครับบดหยาบลงไป นึกภาพดูครับว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ในขั้นตอนก็คือ มะพร้าวที่เราขูดมาแล้วก็มาผัดกับน้ำตาล นะครับ น้ำตาลปี๊บเหมือนกันใช้นะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ ทำการผัดแล้วก็เอามาขึ้นลูกอย่างนี้เลย มาครับเรามาทำแป้งกันเลยนะครับแป้งข้าวเหนียวนะครับที่ใช้แล้วก็น้ำกะทิ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เหนียวหนึบนะครับใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ให้ได้รสชาติ เดี๋ยวเราก็ พอมันเหนียวหนึบปุ๊บเราก็เอาหัว ไอ้มะพร้าวที่เราปั้นเป็นลูกมาทอดนะครับ นี่ครับ เราก็เอาหัวมานะครับชุบกับแป้งนะครับแล้วก็ตักใช้ช้อนตักเนี่ยนะ เราทำการทอดออกให้เหลืองเหลืองทอง นะครับดูเหลืองแล้วคิดว่ากรอบนะครับ ขนมนี่กรอบมากนะครับ พอกัดเข้าไปถึงกรอบปั๊ว เนื้อในนิ่มๆมะพร้าวน้ำหอมนะครับยิ่งหอมเข้าไปใหญ่นะครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยนะครับสำหรับขนมไข่มดนะครับ กรอบนะครับเนี่ยพอแห้งปุ๊บก็เดี๋ยวกรอบ ขนมไข่มดนะครับสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เราเอามะพร้าว กึ่งแก่กึ่งอ่อนที่เอามาเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บนะครับ ปั้นลูกแล้วก็วันนี้เราก็ทำออกมา นี่หนึ่งใน ของ บุญศาสตร์เดือนสิบนะครับขนม ไข่มด กรอบ ไม่ใช่แต่บาร์บีคิวนะกรอบขนมก็ยังกรอบ ชิมครับ
Wow.
อืม อร่อยมากครับ ทานด้วยกันครับ